ปีใหม่นี้ความรักวหวานๆจะตามไปหาทุกๆคู่และวันสุดทายปีนี้ความรักบ้าๆจะตามติดคุณไปทุกๆท,ที่ั้องที่บ้านจึงจะได้ปะที่เขาสัญญาว่าเขาจะเปิดร้านให้ตัวเองอะโมคะไปก่อนเนาะกระจอกว่ะสัญญามันเลื่อนได้แต่มันเลิกไม่ได้ปะวะมันใช่แล้วหรอแม่ไม่ใช่ยังไงคำพูดของมึงอ,อาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตเขาก็ได้คิดเดิคิดอยู่แม่จะอะไรบนเตียงเต้เื่อไหนว่างๆฟินสอนดีเล่นกีตาร์ได้ปะ หรือว่าดิไปเรียนนวดดิจะได้มานวดอรมอ์มากให้หนูดีค่ะฟินเน็บแจกอะเรีโทรศัพท์ตอนี่เป็นผู้หญิงดึงไปเศร้าข้อเด่นของผู้หญิงประเภทนี้นะเว้ยคือเวลารับโทรศัพท์เนี่ยเสียงจะเหมือนกับไม่ค่อยสบายอะแกดิค่ะฮัลโหลลาไปเศร้าแล้วไม่ค่อยสบายอะมึงป่วยเร็วมาก เมื่อวานตากฝนนิดหน่อยอ่ะมันไม่ได้ออกไปไหน,นมาสองวันแล้วเว้ยนี่แค่นี้่อนะคะไม่ใช่มีสัญญาณเลยค่ะ <c oughs> ในส้ว <c oughs> ยใครอะพี่เองวับนวันเลนทา์ไปกินข้าวกันหมอ้าวเหรอโอเคพี่ตกลงจะกินร้านไหนดีเร็วๆร้านไหนตามใจพี่อะค่ะ <c oughs> อย่าให้ฉันเลือกร้านข้าวตอนกำลังขี้เลยไหนออฟฟิศตอนนี้คือวันหยุดของเราเล็กซ์ติ้งตกมากเลยวะ่ะเพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยจะต้องมาทำกิจกรรมกันคือวันนี้มันเป็นวันวาเลนไทน์ครับพี่ไม่สะดวกมึงก็ต้องไปพ่อแม่ยังบังคับพี่ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นไ <c oughs> อ้เหี้ยตัวไหนก็บังคับพี่ไม่ได้แล้นั้นเป็นฉันวะโอโอที่นอนเสมอรู้ไว้เสมอวาเลนไทน์สวีทตี้ให่เธอวาเลนไทน์เนี่ย <c oughs> ไปสบายดีเห้ยเปะคืออะไรอะ่ะใช้ไปลจริงเหรอ,อ,อเอาอย่างจะเอาอะไรเก้าคมพาวิในโรงนะ